โอ้ยอยู่ใกล้โอ้ยกินนม
หนูจะไปเลี้ยงหนูมีที่เลี้ยงไหม
แม่มันก็ตัวเล็กอ่ะ
อืม
อันนี้ถ่ายรูปอันนี้เลยเดี๋ยวถ่ายให้ป้า
หมอนี่ฮิปโป
หมูเด้งกินนมนะ
เพื่อน
เดี๋ยวนะ
แม่ถ่ายรูปก่อน
อ่าหมูเด้งมันกินนมอยู่นะดูสิไปถึงจะไปเลี้ยงที่บ้านนะ
ไปเข้าไปอุ้มไปเลย
ไอ้นู้นตัวมันใหญ่เนาะอันนี้แม่มันก็เล็กลูกมันก็เล็ก
ตัวใหญ่ไม่ใช่ตัวผู้เหรอ
ตัวผู้
โอ้ยมันมีพันแคะไอ้เนี่ย
อ๋อ
ไอ้หมูเด้งนี่พันแคะ
อันนี้พันแคะ
อันนี้พันแคะ
ไอ้นั่นพันใหญ่
ก็ไม่มีใคร
ตัวไหนอ่ะ
ตัวเล็ก
ไม่น่าใช่นะ
แต่ว่ามันมีตัวเดียวอ่ะ
สองตัวเนี่ย
เขาบอกว่าเจอที่หยดน้ำใส่ก็แสดงว่าเป็นลูกมันนะ
ตัวนี้ ตัวนี้แน่ๆเป็นแม่ใช่ใช่ตัวเล็ก
ใช่ไหมคะ
ใช่
เออนั่นใช่เห็นไหม
อ่ะพันแคะทางโน้นตัวใหญ่อ่ะมันมันคนละพันตัวใหญ่อะนะ
อ๋อ
ให้กินนม
เวลาเขาถ่ายไปดูเหมือนใหญ่นะ
ใช่นึกว่าตัวใหญ่
ไม่ใหญ่
แล้วมันอยู่ใกล้ๆกัน
เขาก็โตเท่าแม่เขาแหละถ้าโตขึ้น
อืม
โตแค่นี้นอกจากจะอ้วนหรือว่าจะผอม
อืม
เห็นไหม
ก็กินนมอยู่ได้กินนม
หมูเด้งกินนม นอนให้กินนมอย่างดีเลยนะหาที่ให้กินเย็น <laughs> แม่ก็ฉลาด
กำลังกินนมอยู่นอน
เขากินนมค่ะ
กำลังกินนม
อย่านอน
กินนมกำลังกินนม
ไป ตัวเท่านี้ชื่อเสียงให้ประเทศไทยรู้กี่ร้อยล้าน